อาคาร SiamParagon เนี่ยเจ้าของคือบริษัท SiamParagon เดเวล็อปเมนต์จำกัดนะครับ บริษัทเราเนี่ยอาคารเนี่ยได้เปิดทำการเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็นอาคารศูนย์ค้าขนาดใหญ่ ในในอาคารเนี่ยเป็นอาคารที่ภาษาชาวบ้านทั่วไปก็เรียก mix mix use เพราะจะมีตั้งแต่ศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าทั่วไปร้านอาหาร แล้วก็โรงภาพยนตร์โบว์ลิ่งและที่สำคัญมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่า อย่างในอาคารเนี่ยเรามีหม้อแปลงขนาด สองพัน เค วี เอ เนี่ยถึง ยี่สิบสี่ ลูก ปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีการใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าล้านหน่วยนะครับคิดเป็นมูลค่าเวลานี้ก็ประมาณสาม สามร้อยห้าสิบล้านขึ้นไปต่อปีนะครับ ได้มีหนังสือเชิญชวนให้เราเข้าร่วมโครงการเราก็คิดว่าเราเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเข้าร่วมโครงการเพราะเนื่องจากเราจะได้มี ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราหาอะไรใหม่ๆให้ให้เราแนะนำอะไรใหม่ๆให้เราและที่สำคัญเนี่ย ก็จะมีเงินช่วยเหลือนะตามโครงการนี้ช่วยช่วยเหลือถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องลงทุนไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องว่า ทางอาคารเองคงได้ประโยชน์มากกว่าที่จะที่จะเสียประโยชน์นะครับ ขั้นต้นเนี่ยคือคงจะต้องให้ที่ปรึกษาเนี่ยช่วยแนะนำ เทคโนโลยีใหม่ๆในในการเข้ามาช่วยการลดการใช้พลังงานภายในอาคารเพราะที่ผ่านมาทางเราก็ได้ดำเนินการในเรื่องการบริหารจัดการไปไปมากพอสมควรแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมการปิดเปิด ไฟเปิดเปิดแอร์ เปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวนะครับแยก circuit นะฮะเอาระบบ บี ไอ เอส ระบบ Two Wire Remote มาใช้นะฮะเพื่อจะให้การ ควบคุมได้ เร็วขึ้นมีมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อีกอีกอีกประการหนึ่งเราก็อยากจะได้ ให้ขยายผลไปถึงพนักงานนะฮะแล้วก็เผยแพร่ความรู้รู้ให้แก่ประชาชนทั่วไปในการที่จะ อนุรักษ์พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับผม แน่นอนที่สุดนะฮะการใช้พลังงานเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้นะครับมันไม่มีทางที่เราจะไม่ใช้เลยนะครับแต่อยากจะให้พวกเราเนี่ย ช่วยกัน ประหยัดหรือใช้เท่าที่จำเป็นนะพยายามลดการสูญเสียพลังงานที่ไม่จำเป็น อาทิเช่น นะครับอย่างเราไม่ได้อยู่ในห้องเนี่ย ไฟแสงสว่างควรจะปิดแม้กระทั่งระบบปรับอากาศก็เช่นกันถ้าเราไม่อยู่เราก็ควรจะปิดหรือเราคิดว่าอีกประมาณสักสิบห้านาทีเราจะออกจากห้องนี้แล้วไปเนี่ยเราอาจจะชัตดาวน์หรือปิดระบบปรับอากาศก่อนก็ได้เพราะเนื่องจากมันจะมีความเย็นอยู่นะครับรวมทั้งเครื่องใช้ สำนักงานบางบางตัวอย่างคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เป็นเวลานานก็ควรจะจะปิดระบบไปแล้วเปิดใหม่เมื่อเราจะใช้งานนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนอาคาร ใดที่สนใจเนี่ย ขอให้เข้าร่วมโครงการเพราะเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เรา ได้ความรู้ได้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยช่วยเราและที่สำคัญคือ ทางกรมเองเนี่ยมีเงินสนับสนุนเราถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะครับสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนนั้นโครงการนี้ผมคิดว่าอาคารเนี่ยได้กับได้อย่างเดียวนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ